สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่ายดังอย่าง Yamaha นั้นได้ทำการยืนยันออกมาแล้วว่า รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าอย่าง E01 และ E02 ที่เคยโชว์ตัวในรูปแบบของรถคอนเซปต์เมื่อ 2 ปีก่อน ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์นั้นนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่การผลิตจริงแล้ว ก่อนที่จะมีกำหนดการเปิดตัวในช่วงปี 2022 นี้ ก่อนหน้านี้นะครับทั้ง Yamaha E01 และ E02 นั้นถือว่าเป็นรถคอนเซปต์ที่ได้รับกระแสความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมันมีมิติของตัวรถที่ใกล้เคียงกับรถสกูตเตอร์ขนาดเริ่มต้นอย่าง Yamaha NMAX แต่จะมาในพลังงานขับเคลื่อนแบบไฟฟ้า และหลังจากนั้นก็ได้มีการเผยภาพสิทธิบัตรของทั้งสองรุ่นนี้นะครับที่พร้อมสำหรับการผลิตจริงแล้ว Yamaha ได้แจ้งแล้วว่าจะมีการผลิตและวางจำหน่ายทั้ง E01 และ E02 สำหรับตลาดยุโรปและตลาดเอเชียนะครับในช่วงปี 2022 นี้ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือแบตเตอรี่ของตัวรถนั้นมันจะสามารถถอดเปลี่ยนได้ทำให้การใช้งานเวลาเดินทางไกลนั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะเราสามารถที่จะพกพาแบตเตอรี่สำรองติดตัวไปได้ด้วยนั่นเอง ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ทราบถึงรายละเอียดแบบเต็มๆของตัวรถ แต่คาดว่า E01 นั้นจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 15 HP และ E02 นั้นจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 5.3 HP นะครับ หรือเราอาจจะเทียบได้ว่า E01 จะมีพละกำลังที่ใกล้เคียงกับรถสกูตเตอร์แบบเครื่องยนต์สันดาปในพิกัดประมาณ 125-150 ซีซี ในขณะที่ E02 นั้นจะเทียบเคียงได้กับรถประมาณ 50 ซีซีครับ มารอติดตามกันว่ามันจะมีโอกาสทำตลาดในประเทศไทยเราด้วยหรือเปล่า แต่ดูแล้วก็พอมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส